เรื่องราวต่างๆนะถึงแม้มันจะผ่านไปแล้วนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็ยังค้างคาอยู่ภายในใจของเรามีไหมบางเรื่องเรารู้สึกผิด รู้สึกค้างคาใจ เคยทำไม่ดีกับตัวเองไว้เคยทำไม่ดีกับพ่อแม่ไว้ เคยทำไม่ดีกับคนรอบข้างไว้ รู้สึกเจ็บปวดนะมันค้างคาอยู่ในใจนะมันจุกอยู่ข้างในนะ ถึงแม้กาลเวลามันจะผ่านมาเนิ่นนานแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ยังติดค้าง อยู่ภายในใจของเรานะมันเป็นแผลในใจ เป็นปมในใจต่างๆนั่นเองนะ พยายามจะลืมมันก็ลืมไม่ได้นะสลัดก็สลัดไม่ออก บางครั้งมันก็ชอบไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วในอดีตนั่นเองนะคนยุคใหม่เนี่ยจะมีปมในใจมีแผลในใจกันเกือบทุกคนนั่นแหละนะโดยเฉพาะช่วงวัยเด็กนะ เนื่องจากสถานการณ์ใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันมันบีบคั้นมากทีเดียว พ่อแม่ก็มีแรงกดดันมากทั้งปัญหาชีวิตปัญหาคู่ครอง ปัญหาการใช้ชีวิตปัญหาทำงานต่างๆเนี่ย แรงกดดันที่พ่อแม่แบกรับไว้เนี่ยบางทีก็ไปลงกับลูก ลูกเนี่ยตอนเด็กๆก็เป็นผ้าขาวใสแต่พอเจอแรงกดดันปุ๊บเจอแรงกระทบกระทั่งจากคำพูดจาบางคำบ้างเนี่ยบางทีคำพูดจาแค่คำเดียวเนี่ยแต่มันบาดลึกในใจแล้วมันก็ติดค้าง อยู่มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวสิ่งนี้มันไม่หายมันค้างแล้วมันฝังอยู่ข้างใน แม้กระทั่งโตขึ้นมาสิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่แล้วมันก็เหมือนเป็นรากเหง้าที่ก่อให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆตามมา เกิดความรู้สึกเกิดความก้าวร้าวเกิดความ ที่เรียกว่ากระด้างเกิดความแข็งกระด้างต่างๆตามเราจะสลัดสิ่งเหล่านี้หลุดได้อย่างไรนั่นเอง มันหลุดได้ด้วยการให้อภัยนะ ด้วยการให้อภัยทั้งต่อตนเอง ให้อภัยทั้งต่อพ่อแม่ให้อภัยทั้งต่อผู้อื่น ซึ่งอยู่ๆเนี่ยนะ มันไม่ง่ายมากเลยที่จะสลัดแล้วให้อภัยตรงนี้หลุดได้นะ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นระดับปมแล้วอ่ะเป็นปมในใจแล้วเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่อัดแน่นอยู่ข้างใน ต่อให้เราปากเราพูดว่าอยากจะให้อภัยอ่ะแต่มันมันไม่ออกหรอก สิ่งเนี้ยมันจะหลุดไปได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยให้อภัยตัวเองด้วยการ ให้โอกาสตัวเอง ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นเอง เพราะธรรมะอันบริสุทธิ์นี่แหละที่จะเยียวยาทุกสิ่ง ดับไฟในใจ ดับความเจ็บปวด ดับความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้นะ ก็เริ่มต้นจากการวางของหนักของร้อนเรื่องราวต่างๆลง วางลงชั่วคราวก็ยังดีนะ อยู่ๆมันวางเลยมันวางไม่หมดหรอกแต่เราวางชั่วคราวเนี่ยมันพอวางได้นะก็วางลงบ้างพักลงบ้างค่อยๆฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเพียรฝึกตามที่ลงสอนอยู่เป็นประจำก็ฝึกวางอยู่ทุกเช้าค่ำอยู่แล้วนั่นเอง ผลจากการที่เราค่อยๆวางลงได้ค่อยๆปฏิบัติแล้วเริ่มเข้าถึงธรรมะให้ธรรมะได้เยียวยาจิตใจนะจนจิตใจเราเริ่มมีความเบามีความสบาย มีความสงบ ได้สัมผัสความชุ่มชื่นของจิตใจขึ้นมา จิตใจเราจะค่อยๆคลายออกคลายออกนั่นเอง ถึงจุดหนึ่งจนเราเข้าถึงความเป็นธรรมชาตินะ ความสุขที่ลึกซึ้งเนี่ยนะใจมันคลายตัวออกเนี่ยนะมันจะค่อยๆให้อภัยได้เอง ให้อภัยทั้งต่อตัวเองนะให้อภัยทั้งต่อผู้อื่น ต่อพ่อแม่ต่อใครก็ตามเนี่ย มันจะคลายออกโดยธรรมชาตินั่นเองนะ